ใส่รองเท้าเบอร์อะไรและชอบสีไหนเธอนั้นชอบคนแบบไหนจะทำให้เธอเห็นอยากจะเป็นแฟนแต่คงเป็นได้แค่ friend เจอกับเธอแค่เพียงเท่านั้นแค่เพียงได้เจอกับเธอแค่เท่านั้นทุกทุกคืนต้องคิดถึงเธอต้องคิดถึงเธออยากจะพบเธออยากอยู่ใกล้เธออยากฟังเสียงเธอหยิบโทรศัพท์เปิดดูรูปเธอไม่เอาไม่อยากให้เธอมีใครได้เห็น คิดถึงเธอต้องคิดถึงเธออยากจะพบเธออยากอยู่ใกล้เธออยากมองหน้าเธอเปิดโทรศัพท์แต่ไม่กล้าทักเธอไม่เอาไม่อยากให้เธอมีใครโปรดเชื่อ คนที่แอบชอบเธอ
โอ้สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เวลาที่เราเปิดเพลงอะไรมาก็ตามเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เราจะสามารถที่จะเล่นimprovise ไปตามเพลงเล่นๆเนี่ยคือพูดง่ายๆอยากจะเล่นไปตามเพลงที่เราชอบฟังอะไรพวกนี้เนี่ยลำดับแรกก็คือเราจะมาหาคีย์ของเพลงกันก่อนนะครับ อย่างเช่นเพลงที่ผม เปิดอยู่เนี่ยก็คือผมเพิ่งฟังเมื่อกี้เนี่ย โลกแอบชอบของลิปตานะครับ แล้วก็มาดูคอร์ดก่อนเลยนะฟังคอร์ดก่อนเลย เนี่ยพอผมหาเบสปุ๊บผมมาหาเป็นคอร์ด
หายใจไม่ทั่วท้อง เมื่อได้มองหน้าเธอ
เนี่ยแล้วก็หาคอร์ดให้เจอนะฮะ แต่จริงแล้วผมอะส่วนตัวเนี่ยผมที่จะชอบแบบ
เมื่อไรฉันจะพร้อม
ไล่ไปเลยอะ ไล่ เนี่ย
เข้าไปคุยกับเธอ
ไล่หาเมโลดี้
เธอกับเธอแค่
คือผมหาเมโลดี้ได้ก่อนที่จะหาคอร์ดนะครับพอผมไล่ไปปุ๊บผมจะรู้ทันทีว่าไอ้ฟอร์มที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นสเกล C สเกล C แล้วผมก็ ลองทำทำนองในหัวไปกับเพลงดู คือมันอาจจะดีหรือไม่ดีในการเล่นครั้งแรกหรอก แต่ว่า มันเป็นการฝึกตัวเองในการทดสอบนะครับ พูดง่ายว่าข้อ ที่เราจะหาคีย์ได้ง่ายสำหรับผมก็คือ ไล่สเกลให้แม่นก่อนนะครับ แม่นมาก คือเวลาเราไต่นิ้วไปปุ๊บ พอมันเข้า shape ที่เรา ฝึกมาเนี่ย มันจะรู้ทันทีว่ามันอยู่ในคีย์อะไรนะครับ อย่างเช่นนะผมลอง เพลงนี้นะครับของ What the Duck เนี่ยเศร้ายาวไปน้ำตาไหลถึงสตูเนี่ย ผมก็ไม่เคยฟังเหมือนกัน นะ
แค่เพียงรอยยิ้ม
อ๋อ เพลงนี้แล้วกัน นี่เนี่ยเป็นพวก
ที่ฉันเคยต้องกา
เพลงยาวเลยของ What the Duck เนี่ย
ร มันได้หายจาก หายไปจากเธอ
เนี่ยคีย์ G นะ เพราะว่าผมไล่แบบเนี่ย
อยากให้มองฉัน ให้เหมือนในวันวาน ก่อนจะ หายไป ให้ฉันได้จดจำไว้
ผมจะลองทำเสียงที่เล่นไปกับเพลงนะครับ
จาก วันนี้ต้องจบ ไป ใจ สลายหายจาก เธอ เริ่ม หวัง เริ่มหมด ใจ อย่างช้าๆฉันต้องเจ็บ ช้า
อะไรประมาณนี้ฮะ คือการที่จะฝึกแล้วเล่นแบบนี้ได้เลยเนี่ยผมมองว่ามันจะต้องมีจุดที่เราจะต้องฝึกนั่นคือสเกลก่อนเลย นะครับมีความแม่นยำในสเกล2ก็คือพวกอัตราส่วนต่างๆเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องผ่านการไล่พวก basic อัตราส่วนเนี่ยอย่างเช่นผมไล่สเกลกับเพลงนี้นะ
มองฉันด้วยสายตา ไม่เหมือนเดิม
หนึ่ง
เหมือนว่าเธออ่อนล้าแค่เพียงรอยยิ้ม
เนี่ย
ที่ฉันเคยต้องการ มันได้หายจาก
แล้วก็ผ่านการแกะเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่น
หายไปจากเธอ
เอาโซโล่เพลงอื่นมาลองยัดเพลงนี้ดูนะครับเนี่ย
อยากให้มองฉัน เหมือนในวันวาน ก่อนจะหายไป ให้ฉันได้จดจำไว้ แต่ขอ ลืมทุกอย่าง
เห็นไหมว่าเพลงที่ผมเล่นเนี่ย มันคือเพลงใจนักเลงแต่ว่ามันอาจจะไม่ลงอาจจะไม่เป๊ะอาจจะไม่อะไรหรอกแต่ว่า ผมบอกว่าเอ้ย ผมเอาเพลงอีกเพลงหนึ่งมาลงแล้วก็ลองเว้นวรรคอะไรให้มันแบบ แตกต่างดูจากเพลงเดิมบางคนอาจจะฟังแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นเพลงใจนักเลงเดี๋ยวเราเอาใหม่นะเอาใหม่ฮะ
จะหนี ไป ให้ ห่าง ก่อนเรา
ได้อย่างเสียอย่างฮะ
จะขอ ลา จากกันไป ใจ
Wonderful Tonight อย่างเงี้ยฮะ เนี่ย
แค่เพียงรอยยิ้ม
เนี่ย
ที่ฉันเคยต้องกา
มันก็เข้าใช่ไหมแต่ว่าพอเราเอาเพลงมาเล่นบ่อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์จากเพลงเดิมได้เช่น
ร
เนี่ยมันก็ยังอยู่บนธีมของเพลง Wonderful Tonight แต่ว่าผมดัดแปลงออกไปอีกนะครับ ให้มันเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นใครที่แกะเพลง เยอะเนี่ยมันจะได้ พูดง่ายๆว่าคลังของวลีในการเล่นนะครับเอามาใช้ improvise ได้พอบวกเข้ากับสเกลที่เราฝึกมาพอบวกเข้ากับสัดส่วนโน้ตที่เป็น basic พอบวกเข้ากับรูปแบบบางรูปแบบที่เป็น basic อย่างเช่นพวก sequence อะไรเงี้ย
มันได้หา
เนี่ย
ยไปจากเธอ
พวก sequence อะไรเงี้ย
อยากให้มองฉัน เหมือนในวันวาน
เนี่ย
ก่อนจะหาย ให้ฉันได้จดจำไว้
เห็นไหมฮะ
แค่เพียงรอย
มันก็จะสามารถทำให้เรา improvise ไปกับเพลงนั้นได้นะครับเพราะบางทีเราไปเล่นเพลงที่เราไม่เคยแกะอะไรเงี้ยแต่ว่ามือคอร์ดเขาเล่นได้อะไรเงี้ยผมก็อาศัยในการเล่นแบบต่อ improvise อะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับโอเคหลักการในการเล่นลักษณะ improvise ตามเพลงที่ชอบแบบนี้ก็คือ สเกลก่อนเลยนะครับสเกลฝึกสัดส่วนโน้ต นะครับให้แม่นนะครับคือผมจะยังไม่เจาะนะว่าต้องฝึกยังไงแล้วก็ในเรื่องของการแกะเพลงถ้าเราแกะเพลงเยอะเราจะมีวลีในการเล่นเยอะพวกนี้เขาเรียกว่า phrasing นะครับเข้าใจเรื่องของสัดส่วนในการนำมาใช้ให้เกิดคำขึ้นมาบนคอกีตาร์นะครับมันจะแตกต่างกับ basic ก็คือ basic มันจะเป็นเรื่องของฝึกให้ร่างกายและสมองเนี่ย จดจำนะครับในเรื่องของ Input ให้ได้เยอะที่สุดส่วนเราไปใช้งานเนี่ยมันคือการตกผลึก Input เหล่านั้นมาให้เกิดเป็นสิ่งที่เล่นออกมาผ่านทางนิ้วแล้วครับผมโอเค ยังไงใครมีคำถามสงสัยสามารถที่จะฝากไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วผมก็จะนำมาตอบเป็นคลิปให้ทุกคนได้หายสงสัยกันใครที่ชอบลักษณะความรู้มวยวัดแบบนี้ก็กด subscribe ไว้ได้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครสนใจเรียนก็สามารถติดต่อมาได้ครับผมใครสนใจ Gear Race ตัวนี้นะครับนั่งเล่นสบายมากก็สามารถที่จะสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ทางเพจผมก็ได้หรือ Lazada Shopee มีหมดครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ